แสดงความเคารพอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทย ตรงหน้าไม่หยุด ลง
ครับ
ไม่ใช่ประเทศนั้นหรอก แล้วกระสุน ปืนก็ตั้งแต่พศ
บูรณะ
ตรงเนี้ย หลวงตาเดินเหยียบสามครั้งไม่แตก
นู่นนี่ตรงกลางนู่นนี่
ลูกน้องมายิงแตก
ซ้ายขวาขออนุญาตนะครับน้อง
เดี๋ยวค่อยถามอีกที